สวัสดีครับ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด GSK นะครับสำหรับคลิปนี้แอดจะมาตามแนวทาง สูตรมาครบ 3 ตัวบน ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 9 2568 ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ก็มาดูสูตรนี้นะครับแอดจะให้เป็นสูตรมาครบ 3 ตัวบนนะครับ เป็นเลขเด่น 3 สูตรมารวมชุดกันนะครับ มาดูย้อนหลังนะครับแอดย้อนหลังให้ชม 4 งวดนะครับ งวดแรกนะครับ ตัวเลขมี 6 4 2 นะครับ ได้ที่เลข 2 นะครับ และสูตรที่ 2 มี 4 9 2 ก็ได้ที่เลข 4 และสูตรที่ 3 มี 6 8 นะครับ ก็ได้ที่เลข 6 ก็จะได้ 2 4 6 เข้า 3 ตัวบนตรงนะครับ และงวดนี้นะครับ สูตรแรกมี 4 2 0 ได้ที่เลข 2 นะครับ สูตรที่ 2 มี 8 3 6 ได้ที่เลข 3 สูตรที่ 3 มี 4 6 ได้ที่เลข 4 ก็จะได้ 2 3 4 ก็เข้า 3 ตัวบนนะครับ งวดนี้มาตัวกลับนะครับ งวดต่อไปนะครับ สูตรแรกมี 0 8 6 ได้ที่เลข 8 สูตรที่ 2 มี 0 5 8 ได้ที่เลข 5 สูตรที่ 3 มี 0 และ 2 ได้ที่เลข 2 ก็จะเข้า 8 5 2 เข้า 3 ตัวบนตรงนะครับงวดต่อไปนะครับ สูตรแรกมี 8 6 4 ได้ที่เลข 8 สูตรที่ 2 8 3 6 ได้ที่เลข 6 สูตรที่ 3 5 7 ได้ที่เลข 5 ก็จะได้ 8 6 5 เข้า 3 ตัวบนตรงนะครับ ดูงวดต่อไปนะครับ มาดูวิธีคิดนะครับ สูตรแรกให้นำเลขรางวัล6ตัว 9 9 4 8 6 5 แล้วก็ 2 ตัวล่าง 6 3 นะครับ วิธีคิดให้นำแถวแรกนะครับ9บวก4ได้ 13บวก6ได้ 19 และบวก 6 ได้ 25 ได้เลข 5 นะครับ แถวที่ 2 9บวก8ได้ 17บวก5ได้ 22บวก3ได้ 25 ได้เลข 5 นะครับ จากนั้นให้นำ5บวก5ได้ 10 ได้เลข 0 แล้วนำ0บวก5ได้ 5 0บวก5ตัวนี้ก็ได้ 5 แล้ว5บวก5ได้ 0 แล้ว0บวก5ได้ 5 แล้ว0บวก5ตัวนี้ก็ได้ 5 จากนั้น5บวก5ได้ 10 ได้เลข 0 นะครับ เมื่อได้เลข 0 มาแล้วให้ลบ 2 แต้มนะครับ0ลบ2 ก็จะได้8นะครับ0จะมีค่าเท่ากับ10นะครับลบ2เหลือ8แล้ว8ลบอีก2แต้มได้เลข6แล้ว6ลบอีก2แต้มได้เลข4เราจะได้เลขเด่นสูตรแรกมา3ตัวนะครับ8 6 4มาดูสูตรที่2นะครับนำเลขรางวัล6ตัวมาตั้ง9 9 4 8 6 5นำมาตั้งแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้หลักแสนบวกหลักร้อย9บวก8ได้17ได้เลข7แล้วใช้หลักพันเป็นเลข4บวกหลักหน่วยเป็นเลข5 4บวก5ได้เลข9นะครับ จากนั้นนำ7บวก9ได้16ได้เลข6แล้ว6ให้บวก7ได้13 6บวก9ได้15ได้เลข5จากนั้น3บวก5ได้เลข8นะครับ แล้วให้นำเลข8ตัวนี้ไปบวก5ตัวนี้นะครับ8บวก5ได้13ได้เลข3จากนั้นเลข3ให้บวกตัวมันเองนะครับ3บวก3ได้6แล้ว6ให้บวก5แต้มได้1แล้ว1ให้บวกเพิ่มอีก3แต้มได้เลข4เราจะได้เลขเด่นมาอีก3ตัว6 1 4นะครับ ต่อไปดูสูตรที่3นะครับนำเลขรางวัล6ตัวมาตั้ง9 9 4 8 6 5แถวแรกนะครับ9บวก4ได้13บวก6ได้19ได้เลข9นะครับ แถวที่2 9บวก8ได้17บวก5ได้22ได้เลข2 9บวก2ได้11ได้เลข1จากนั้นเลข1ให้บวก2แต้มได้เลข3เราจะได้เลขเด่นมาอีก2ตัว1และ3นะครับ ก็จะเป็นสูตรมาครบ3ตัวบนนะครับ สูตรมาครบ3ตัวบน จะมีเลข1นะครับ แล้วก็เลข3แล้วก็เลข4นะครับ แล้วก็เลข6และตัวสุดท้ายเลข8นะครับมีด้วยกันอยู่5ตัวนะครับมี1 3 4 6แล้วก็8นะครับมีตัวเลขอยู่5ตัวนะครับ เมื่อจับคู่ชุดจะได้10ชุดนะครับ จะได้ชุด3 1นะครับ และชุด4 1แล้วก็ชุด6 1แล้วก็ชุด8 1นะครับ แล้วก็ชุด4 3 แล้วก็ชุด 63 นะครับ แล้วก็ชุด 83 แล้วก็ชุด 6 4 นะครับ แล้วก็ชุด 84 และชุดสุดท้าย 86 นะครับ ประจำงวดวันที่ 1 นะครับ เดือน 9 2568 นะครับ สำหรับสูตรมาครบ 3 ตัวบนนี้นะครับ ชุด 2 ตัวแอดจะเน้นให้ที่ชุด 61 แล้วก็ชุด 81 แล้วก็ชุด 31 นะครับ แอดจะเน้นให้ 3 ชุดนะครับ และชุด 3 ตัวแอดจะจับให้ 6 3 1 นะครับ แล้วก็ชุด 6 6 1 แล้วก็ชุด 6 8 1 4 3 1 แล้วก็ 4 6 1 แล้วก็ชุด 4 8 1 นะครับ สำหรับชุดเจาะนะครับ แอดจะเจาะให้ที่ชุด 61 แล้วก็ชุด 81 นะครับ ประจำงวดวันที่ 1 เดือน 9 2568 ชุด 3 ตัว 6 ชุด เจาะให้ 681 แล้วก็ 481 แล้วก็ 461 นะครับ สูตรนี้จะมาครบ 3 ตัวบนอีกงวดหรือเปล่านะครับ ก็มาคอยลุ้นกันนะครับ สถิติก็เดินมาดีพอสมควรนะครับ ถ้า FC ท่านใดชอบสูตรนี้นะครับ ก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ก็ขอให้สูตรนี้เดินต่อนะครับ FC จะได้โชคดีนะครับ งวดนี้จะมาตรงๆอีกหรือเปล่านะครับ มาตรง 3 งวดนะครับ 8 6 5 นะครับ 8 5 2 และชุดนี้มาตัวกลับนะครับ และงวดนี้มาตรงนะครับ 2 4 6 นะครับ สถิติ 4 งวดนี้มาตรง 3 งวดนะครับ และงวดนี้จะมาตัวตรงหรือเปล่านะครับ หรือว่า FC ไม่ชอบตัวที่แอดจับให้ก็ลองจับดูนะครับ มาครบ 3 ตัวบนมีตัวเลขอยู่ 5 ตัวนะครับ 1 3 4 6 8 นะครับ งวดนี้จะมาครบ 3 ตัวบนหรือไม่นะครับ ก็มาคอยลุ้นกันนะครับ ก็ขอให้มาครบ 3 ตัวบนอีกงวดนะครับ FC จะได้โชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ